กำลังเช็คเซ็นเซอร์หน้ารถ เตรียมตัวออกไปทำงานแล้วค่ะ บรรยากาศเส้นทางจากบ้านอ้อยนะคะ เราจะเข้าไปที่ตัวเมืองบลูมิงตันค่ะ บรรยากาศก็จะรายล้อมไปด้วยป่าสนนะคะ เรายังพอเห็น snow อยู่ที่พื้นถนนเลยค่ะ เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดียวกับเวลาที่อ้อยกับทอสเราออกวิ่ง trail นะคะ จะใช้เส้นทางนี้ประจำ ไม่ไกลค่ะ เราก็เข้าสู่ตัวเมืองแล้ว บรรยากาศก็ยังมี snow หล่นมาปล่อยๆค่ะ คลิปนี้ก็จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ถ้าใครได้ชมนะคะ หลังจากที่เราสูบเอาน้ำออกจากหอพักนักศึกษาแล้ว เราก็ต้องกลับมาเช็คในแต่ละวันค่ะ พวกข้างฝาหรือฝ้าเพดานเราต้องรื้อออกให้หมด เพื่อนๆจะเห็นนะคะ คราบน้ำอะค่ะ ที่มันอยู่เนี่ย ตอนนี้ทอก็คือต้องเตะๆให้มันแตกออกค่ะ เพราะว่าเราสั่งให้ลูกน้องรื้อ แต่ลูกน้องรื้อไม่หมดค่ะ ยังมีความชื้นอยู่ ต้องออกให้หมด แล้วต่อมานะคะ อันนี้ก็คือห้องพักนักศึกษาที่จะพาทุกคนมาชมในวันนี้ค่ะ อึ้งมาก เจ้าของอพาร์ตเมนต์พาเราเข้ามาชมค่ะ เพราะว่ามีสัญญาณที่บอกว่าห้องนี้ก็จะน้ำท่วมเหมือนกันค่ะ แล้วพอเจ้าของอพาร์ตเมนต์เปิดประตูให้เราเข้าไป ก็สภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ห้องพักนักศึกษาผู้หญิงนะคะ อาศัยอยู่จริงค่ะ อาศัยอยู่แบบนี้ เจ้าของหอพักการันตีค่ะ และย้ำว่าอาศัยอยู่แบบนี้จริงๆ ทั่วทั้งห้องมีแต่ขยะ คือเห็นสภาพแล้ว เราสองคนไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนค่ะ ที่จะเช็คว่ามีน้ำท่วมบริเวณไหน เพราะข้าวของเยอะมาก กระจัดกระจายไม่ว่าจะเป็นขยะ แก้วน้ำ อาหารที่ทานแล้วแล้วก็ไม่เก็บค่ะ เสื้อผ้าที่ใส่แล้วก็ไม่มีการทำความสะอาด เห็นไหมคะ แก้วกาแฟสตาร์บัค แล้วตรงนี้คือบริเวณซักล้างนะคะ เครื่องซักผ้าก็เต็มไปด้วยเสื้อผ้าค่ะ อันนี้คือช่องที่อยู่ข้างๆระหว่างเสื้อซักผ้า อันนี้ก็คือขยะ ที่เห็นพื้นเรียบๆสะอาดนี่คืออ้อยเป็นคนทำความสะอาดนะคะ แล้วพอมาอยู่บนซิงค์ก็มีสภาพแบบนี้ค่ะ ดูสิคะ คลิปนี้ก็คือจะ
Can't imagine cooking.
นำเสนอให้เพื่อนๆชมว่า
Can't imagine eating and drinking off any of these
ใน สังคมปัจจุบันมีคนที่อาศัยอยู่แบบนี้ จริงๆนะคะ
plates and dishes.
อันนี้ไม่ใช่เคสแรกค่ะ
That's horrible.
เวลาที่เราทำงานเราเคยเจอแบบนี้มาแล้ว แก้วกาแฟก็มีคราบเชื้อราอยู่แบบนี้เลย
Make a long story short, I can't imagine.
ค่ะ งานทุกอย่างที่เรา รับมอบหมายแล้วเราก็ต้องทำค่ะ
Better get that plug.
แต่โชคดีที่บริษัทอ้อยไม่ใช่ทำความสะอาดห้องพักค่ะ แค่ทำความสะอาดน้ำท่วมในวันนี้ ไปก่อนจ้า